สวัสดีครับ วันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพา เพื่อนๆนะครับ มาดูครับวิธีการครับ หอยผสมพันธุ์กันนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกมือใหม่นะครับ ก็อยากรู้ว่าหอยผสมพันธุ์กันยังไงนะครับ หรือว่าเราได้หอยมาจาก ที่เรา ไปแบ่งปันกับเพื่อนสมาชิกท่านอื่นมาหรือว่านะครับ หอยของเรานะครับ ได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแล้วนะครับเขาจะผสมพันธุ์กันยังไงเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ วันนี้เกษตรคิมหันก็มีคำตอบให้ครับว่า หอยนะครับที่เราได้มานะครับเขาจะผสมพันธุ์กันยังไงนะครับเขาจะ เป็นลักษณะแบบไหนที่ผสมพันธุ์กันนะครับ วันนี้ครับเกษตรหันก็ได้แยกนะครับ ชุดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่เขาจับคู่กันนะครับ มาให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่รับชมคลิปได้ดูกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่รู้แล้วนะครับ ว่าหอย ผสมพันธุ์กันเป็นลักษณะแบบไหนก็ สามารถดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับ วันนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่เลี้ยงนะครับ ก็ผมจะพามาดูนะครับว่า ลักษณะนะครับของหอยนะครับ เขาผสมพันธุ์กันยังไงนะครับ ก็นะครับ จะเห็นได้ชัดว่านะครับ หอยนะครับ ทั้ง สี่คู่นี้ครับที่ผมแยกออกมาให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันนะครับ ว่าเขาผสมพันธุ์กันนะครับ เขาก็จะกอดคู่กันประมาณนี้ครับ โดยนะครับ ฝาของหอยจะอยู่ที่หลัง ของหอยอีกตัวหนึ่งนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับเห็นครับ ให้นี่ครับ เขาจะผสมพันธุ์กันนี่ครับเขาเรียกว่าหอยผสมพันธุ์กันนะครับ เขาจะอยู่อย่างนี้จนกว่าเขา จะนะครับ พอใจนะครับ หรือว่าเขาจะ ผสมพันธุ์เต็มที่นะครับ เขาก็จะออกจากกันเสร็จปุ๊บ เขา ก็จะวางไข่ให้เรานะครับ นี่คือชุดพร้อมไข่เลยนะครับ ก็จะมีคู่หนึ่งเป็นสามตัวครับ ก็ น่าจะ ผสมกันทั้งสามตัวเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้นะครับว่า เขาผสมพันธุ์กันยังไงนะครับสำหรับหอยเชอรี่สีทองนะครับ หรือหอยเชอรี่ธรรมดาก็จะมันเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนสมาชิกนะครับลองสังเกตหอยของท่านดูนะครับว่า เขา มีปฏิกิริยาแบบนี้กันหรือยังนะครับ ถ้ายังนะครับเราก็สามารถนะครับ เปลี่ยนแปลงแก้ไขโดยสภาพแวดล้อมของที่เราเลี้ยงนะครับ อย่างเช่นนะครับน้ำนะครับ อาหารนะครับ ถ้าเราเลี้ยงในน้ำที่มีอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็น้ำใสนะครับ เขาก็จะทำการนะครับผสมพันธุ์กันแบบนี้นะครับ ที่เกษตรคิมหันได้ทำนะครับ นี่ครับน้ำใสครับ น้ำใสน้ำไม่เน่า แล้วก็อาหารพอดีครับ สร้างธรรมชาติให้เขาครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า หอยของเรานะครับ ผสมพันธุ์กันต่อเนื่องนะครับ เนี่ยชุดนี้คือชุดพร้อมไข่เลยนะครับ พร้อมไข่ สังเกตเห็นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาผสมพันธุ์กันอิ่มตัวแล้วนะครับ เขาก็จะมีการเคลื่อนที่นะครับให้ดูตัวที่ผมกำลังจับกล้องดูนี้นะครับ เขากำลังจะออกจากกันนะครับก็คือครับเนี่ยครับ เขาผสมพันธุ์กันเต็มที่แล้วนะครับ แต่ส่วนตัวที่ยังไม่ผสมพันธุ์เต็มที่ก็ก็จะเกาะกันแน่นนะครับ นี่นะครับเกาะกันแน่นเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีหอยเชอรี่สีทองนะครับ ก็ให้สังเกตหอยของท่านได้เลยนะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆซึ่งมาแบ่งปันกันนะครับ ซึ่งทางเกษตรคิมหันก็ได้ทำการทดลองนะครับหรือว่านะครับสังเกตดูหอยของเรานะครับถ้าเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีไข่แน่นอนนะครับ นะครับ นี่ครับ อีกคู่นี้ครับ ก็จะทำการแยกตัวออกจากกันนะครับจะเห็นว่าเขา ค่อยเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ เอาหนวดออกมานะครับ ก็จะเห็นว่า น่าจะผสมพันธุ์กันเต็มที่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าหอยที่ยังไม่ผสมยังไม่ผสมพันธุ์กันเต็มที่เขาก็จะเกาะยึดเกาะกันแน่นนะครับ นี่ครับ เขาก็จะชูหนวดขึ้นมานะครับ ก็ถือได้ว่านะครับ เป็นสิ่งสังเกตง่ายๆนะครับที่ ทุกทุกคนนะครับ ที่เลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ สามารถสังเกตกันได้กันได้นะครับ ก็นำมาฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่สนใจ นะครับหรือที่ยังไม่รู้นะครับ ก็เรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะครับ ให้ดูนะครับ หลังจากที่หอยของเรานะครับ ได้ทำการผสมพันธุ์กันนะครับเราก็ สามารถนะครับสร้างธรรมชาติให้เขาได้นะครับโดยการนะครับเอาพืชนะครับหรือ ผักที่เรามีนะครับก็เอาลงไปสร้างธรรมชาติให้เขานะครับเพื่อให้เขา เป็นการนะครับผสมพันธุ์กันไปนะครับ ได้ธรรมชาติมากขึ้นนะครับก็ถือว่านะครับ นะครับสร้างธรรมชาติให้เขาไปครับ เขาจะได้นะครับ มีไข่ที่สมบูรณ์ให้เรานะครับเราก็ เอาผักนะครับหรือพืชนะครับที่เรามีนะครับลงส่วนของเกษตรกิพันธ์นะครับก็มี จอกุหลาบนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นพืชอีกพืชหนึ่งนะครับ ที่ทำให้หอยนะครับ กินนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่ ถือว่านะครับ หอยชอบเลยทีเดียวนะครับ เราก็สร้างธรรมชาติให้เขานะครับ ครับเอาลงให้เต็มบ่อไปเลยครับ ก็เขาจะได้รู้สึกว่าเขาอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะครับเราก็ สร้างธรรมชาติให้เขาไปนะครับ ครับ ก็เป็นอันการเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วิธีการดูหอยครับว่าหอยผสมพันธุ์กันยังไงนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับลอง สังเกตหอยของท่านดูนะครับแล้วก็ สร้างธรรมชาติให้เขานะครับเพื่อให้เขาได้ผสมพันธุ์กันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ กด sub กด กด subscribe ให้ผมแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมอยู่ทุกคนนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับ เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับแล้วก็ ผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนะครับแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ที่ ทั้งใหม่และเก่านะครับคนที่รู้ก็เรียนรู้ไปพร้อมกันเลยครับแต่คนที่ยังไม่รู้นะครับก็สามารถทำดูคลิป นะครับวิดีโอของผมได้ต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเกษตรคิมหันก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ